หนึ่งนมข้นช่องหมายเลขสองโอเบช่องหมายเลขสามไฮโลช่องหมายเลขสี่ครับผม แล้วเดี๋ยวจบรุ่น B อ่ารุ่น D เราจะต่อไซส์ E จบไซส์ E เราจะ Champ of the Champ กันเลยครับ คุณดูสิเขาเครียดกันมากเลย <laughs> เอ็นดูอ่าช่องหนึ่งเบแม็กใช่ไหมจ๊ะ ออกเสียงถูกไหมจ๊ะ ถูกแล้วเนาะ นมข้นช่องสองโอเบช่องสามแล้วก็ไฮโลช่องสี่ครับ โอ้ตัวเนียนจังเลยลูกโอเบแม็กตัวเนียนมากเลย หนูเป็นพันธุ์อะไรครับ บูลลี่ไทยเหรอ โอ้ น่ารักจังเลย ช่องเมื่อกี้ที่แข่งกัน คนที่ตรงที่สุด <laughs> ใช้คำว่าตรงที่สุด น้องทีเล็กใช่ไหมจ๊ะ ทีเล็กนะคะ เป็นผู้ชนะฮะ โอเค
อะไรนะฮะ
โอเคที่รัก ทุกคนก็อยากให้ทุกคนมาแล้วแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เนาะในสนามนะ เช่นบางทีหมาเราแวะฉี่อย่างเงี้ย เรางอนน้องก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่พอมีเฉี่ยวชนกันมันก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน นักกีฬาก็ไม่อยากชนกันเนาะโอเค พร้อมไหมฮะ แก๊งนี้น่าจะพร้อมนานแล้วแล้วช่องสี่ไปไหนอะแป๊บนึงนะ ช่องสี่คือไฮอ๋อ อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมคะ โหดใช่ไหมคะ โอเค โหด โหด <laughs> โหดแค่เสียงอะเปล่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ทุกคน รอบนี้เดี๋ยวก๊อฟก๊อฟรอพร้อมแล้วเป่าเลย แม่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 ฟังก๊อฟนะก๊อฟรอพร้อมแล้วเป่าเลย แป๊บหนึ่งนะ รอช่องห้าช่องห้าพยายามเอาขาน้องให้แตะ โอเค หนึ่ง สองจับลูกไว้เลยครับ จับลูกไว้เลย จับลูกไว้เลย ลูกใครจับไว้เลยฮะ จับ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  พอเป็นน้องไซส์ใหญ่ต้องขอความร่วมมือพ่อจ๋าแม่จ๋านิดนึงนะ อ่า ต้องขอความร่วมมือพ่อจ๋าแม่จ๋านิดนึงนะ โอเค ถ้ากรณีแบบนี้นะ คือบางคนนะไม่เคยออกจากบ้าน พอเจอเพื่อนๆอาจจะมีตื่น แล้วก็กลิ่นในสนามมันอาจจะเร้าบ้างอะไรบ้างนะครับ เราขอความเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะคิดซะว่ามาเล่นขำๆสนุกๆนะคะ ให้อภัยกันนะ บางเรื่องก็อาจจะมี